ขอโทษขอโทษ หันหลังทำไม
จะต้องไปยืนข้างนู้น
ขอโทษนะคะ เอา บายเดี๋ยวให้หนุกนะ
พี่น้อย ไม่ได้ไปเหรอ
พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทพี่อาร์
อืม
มาทันได้ไหม พี่ไบรท์
พี่แจม
พี่ไร
พี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทครับ
พี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทครับ
เฮ้
พี่ไบร์ท
เฮ้
พี่ไบร์ทครับ
เฮ้ วัยรุ่น จะเรียกมาทำไมวะ
โทษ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 
เข้าถึงยากเหลือเกิน
ไบร์ทไอซ์แล้วกัน
พี่ไปถ่ายกล้องหน้าให้ ถ่ายกล้องหน้าให้ พี่ไบร์ท ไปถ่ายกล้องหน้าให้หน่อย
เห็นไหมสักรูปไหม ไม่เตะบอลดึกมากเลย เออเออเออลืมขอหน้ากล้องเดียว
เป็นมนุษย์กลางคืน
แอปหน้าสวยเหรอ
ของใครอ่ะของพี่เลียเหรอ
ได้
เออไม่กล้องหน้าเลยอ่ะ
เอาสวย
พี่ลีพี่ลี
โอ้ยเจอแล้ว
กล้องหน้าให้หน่อย
ขอให้พี่อ๋อยด้วยขอให้พี่อ๋อยด้วย
กล้องหน้า
ไปแน่ใจเหรอ
ไม่เลง
มั่นใจได้ไง
ไปแน่ใจได้ไง
เออ
เสียดายอ่ะ ไว้เส้นดีๆนะ เออว่ะ
เออสวยว่ะกล้องสวยว่ะ
ไว้ไม่พอ พี่ไบร์ทกล้องหน้าหน่อย ของใคร
บายบาย
อุ้ยโทษค่ะ เดี๋ยวน้องคุยงะคุย
แสง ถ่ายรูปคู่หรือยัง
แต่บอกว่าแย่งซีน
ถ่ายรูปคู่ยัง ถ่ายรูปคู่ยัง
ก็ชิน
อ๋อโทษที
ถ้าจะเอียงได้ก็คือหลบมุมพี่ขนาดนี้ พี่ควรไปอยู่ข้างหลังนู้นใช่ไหม
ไว้ครับ
หันหลังคุยเลย
ก็เราเพิ่งเห็นว่าอุ๊ย ขอบ
พี่เอียงข้างนี้ไปก่อน
ขอบคุณมาก เลย
ไม่ครับพี่อยู่ตรงนี้
ยิงแฟลชซะให้สิ้นเรื่องสิ้นราวเลยดีไหมวะ
เกรงใจอ่ะ
ลองเสียบดูก่อน
เกรงใจ กินของเราไม่ได้
โหแต่ยิงแบบไม่มีเพ
ยิงสู้ไม่ไหวนะ
ดาน
มันมืดเหรอโบ
ก็น้องเหมือนจะหันมาเลย
มาละอาหารมาละ
แล้วเมื่อกี้คุยกับใครอ่ะ
รอไม่สำเร็จสักที
หลอกล่อ
พอตามหาเรื่องคุย
หลอกล่อไม่
หลอกล่อไม่สำเร็จ
เหมือนหลอกเด็กเลยอะ
หลอกล่อไม่สำเร็จ
มันมี